เป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นกับนักเรียนน้อง6
ดราม่า ครับ
ขวบคุณผู้ชม วันนั้นน้องไปสอบพอดี แต่ตอนพักเที่ยงเนี่ยเหมือนกับว่าน้องเนี่ยถือเป็นถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ไปกดน้ำร้อนกลายเป็นว่าหลุดจากมือค่ะแล้วน้ำร้อนเนี่ยลวกอยู่ที่เท้า
ครับ ครับ ครับ
แต่ครูบอกว่าไปสอบให้เรียบร้อยก่อน น้องก็ยังนั่งสอบอยู่คุณผู้ชม ไม่ได้พาไปห้องพยาบาล ไม่ได้พาไปรักษาตัวคุณผู้ชมคะแล้วจนคุณพ่อเนี่ยพอเขามารับลูกกลับบ้านเขาบอกว่าโอ้โหลูกเขาเป็นแผลพุพองเป็นตุ่มน้ำขึ้นมาแล้วที่เท้าทำไมโรงเรียนถึงทำแบบนี้นะ มีการโพสต์ภาพต่างๆนะในโลกโซเชียลนะคะเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพ เนี่ยขนาดเบลอแล้วนะขออนุญาตเถอะ
โอ้โห
ยังเห็นว่าเป็นตุ่มน้ำพองขึ้นมาเนี่ยเราถ้าเป็นผู้ใหญ่โดนอย่างนี้จะเป็นยังไงนี่คือน้อง6 ขวบน้องเรียนชั้นป.1 นะคะโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครตรังเป็นโพสต์ของคุณพ่อแล้วก็มีภาพเนี่ยลูกสาวค่ะถูกน้ำร้อนลวกหลังจากที่ลูกเนี่ยเอาถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปกดน้ำร้อนแล้วหลุดมือลวกเท้าซ้ายเป็นแผลพุพองมีตุ่มน้ำขึ้นมาเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนตอนเที่ยงของเมื่อวานคนที่เป็นพ่อและอาเนี่ยบอกว่าหลังเกิดเรื่องครูประจำชั้นไม่ได้นำตัวน้องไปส่งโรงพยาบาลแต่ให้น้องนั่งสอบไปเรื่อยๆและรอให้ผู้ปกครองมารับตอนเย็นก่อนจะพาตัวไปส่งโรงพยาบาลพ่อของน้องที่ไปเฝ้าลูกสาวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ตรังนะบอกกับทีมข่าวบอกว่าตัวพ่อเนี่ยทำงานเป็นช่างไฟฟ้าเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวมีลูกสาว2 คนคนนี้คือคนเล็กเมื่อวานวันสอบวันสุดท้ายของลูกตอนเที่ยงเนี่ยครูโทรมาบอกพ่อลูกสาวโดนน้ำร้อนลวกพ่อก็คิดว่าเล็กน้อยลูกคนไม่เป็นอะไรมากเพราะครูเนี่ยโทรมาแจ้งแค่นั้นแต่พ่อบอกความเป็นพ่อเราก็ร้อนใจ
ครับ
ตัดสินใจลางานเลยค่ะ
อืม
ขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าฝนไปหาลูกที่โรงเรียนทันทีพอไปถึงเห็นว่าลูกเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้ขาซ้ายเนี่ยพาดกับเก้าอี้อีกตัวและสภาพน้องเจ็บปวดร้องไห้อยู่ใต้อาคารเรียนแล้วมองไปที่เท้ามีแผลพุพองมีตุ่มน้ำ
อืม
มองซ้ายมองขวาพ่อบอกพ่อไม่เห็นครูสักคนที่อยู่กับลูกนะพ่อไม่เห็นครูสักคนอยู่กับนักเรียนเลยมีแต่เพื่อนๆนั่งล้อมอยู่ข้างๆจากนั้นลูกสาวคนโตนะคะเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันเนี่ยก็พาขึ้นไปพบครูประจำชั้นครูก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าตอนพักเที่ยงเนี่ยเพื่อนของลูกเนี่ยก็ไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันปรากฏว่าถ้วยน้ำร้อนเนี่ยหลุดมือน้ำร้อนเนี่ยก็เลยลวกเท้าลูกหลังเกิดเหตุครูให้ลูกสาวพ่อไปสอบต่อ
อืม
ทั้งที่น้องบาดเจ็บแบบนี้พ่อถามคำเดียวครูครับ ทำไมครูไม่พาลูกผมไปโรงพยาบาล
หาหมอ
ครูตอบกลับมาแบบนี้นะพี่ทินคุณผู้ชมครูคิดว่าน้องเจ็บไม่เยอะ
บอกว่า
อืม
เพราะแผลเนี่ยมันยังไม่พุพองเลย ตอนนั้นก็เลยโทรบอกผู้ปกครองโทรหาพ่อให้มารับแล้วให้ไปส่งโรงพยาบาลเองฟังเสียงคุณพ่อหน่อยค่ะ
แล้วก็ไปเจอน้องเขานั่ง อยู่ใต้อาคารโรงเรียนแล้วก็มีแผลผุพองเต็มไปหมดหลังเท้าเต็มไปหมดเลยไม่มีเด็กนักเรียนเต็มเยอะเลย แต่ว่าไม่มีครูสักคนหนึ่งมีแต่เด็กนั่งล้อมแล้วก็น้องนั่งอยู่ตรงกลาง ไม่มีครับแล้วก็ไม่เจอครูแล้วก็ผมไม่ ลูกคนโตพาไปหาคุณครูคุณครูอยู่ที่บนห้อง เขาแจ้งมาว่าน้องโดนน้ำร้อนลวกเฉยๆคือรู้มาแค่นั้นนึกว่าน่าจะไม่เยอะ เพื่อนของเขาไปซื้อมาม่าในโรงเรียน แล้วก็ ทำตกลงใส่เท้าน้องเขา
หลังจากพาลูกมาถึงโรงพยาบาลก็โพสต์ลง Facebook เพื่อทวงถามความรับผิดชอบและความเป็นธรรมว่าทำไมโรงเรียนหรือคุณครูเนี่ยไม่รีบนำเด็กส่งโรงพยาบาลทันที หลังจากนั้นฮะช่วงเย็นครูประจำชั้นก็มาหาที่โรงพยาบาลยอมรับ เลยนะฮะว่ารู้เท่าไม่ถึงการคิดว่าเด็กคงไม่เป็นอะไรเยอะและมีการมอบเงินส่วนตัวให้ 1,000 บาทและขอให้ลบโพสต์นะฮะอย่างไรก็ตามครับผู้ปกครองต้องการให้โรงเรียนออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ควรจะต้องดูแลเด็กให้ดีกว่านี้มีความรับผิดชอบที่ดีกว่านี้ไม่ว่าจะหนักหรือเบาก็ควรจะนำเด็กส่งโรงพยาบาลทันทีนะฮะผู้สื่อข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามคุณกำธรไตรบุญซึ่งเป็นผอ.โรงเรียนเทศบาล1นะครับอยู่ในเขตเทศบาลนครตรัง เขาก็ฝากขอโทษผู้ปกครองยอมรับเป็นความผิดพลาดแล้วได้นัดคุยหาทางออกกับผู้ปกครองแล้วส่วนการรักษาพยาบาลทางโรงเรียนพร้อมจะรับผิดชอบให้ครับ
อัปเดตอาการของน้องหน่อยนะคะหลังจากที่พาน้องที่คุณพ่อเนี่ยพาน้องไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วนะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าจากการตรวจสอบเนี่ยแผลของน้องที่ถูกน้ำร้อนลวกเนี่ยนะคะอยู่ในระดับที่2คือถูกลวกผ่านชั้นผิวหนังไปถึงชั้นเนื้อ
เป็นยังไงบ้าง โอ้ ฮะ
ทำให้น้องต้องแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ
โอ้นี่เจ็บมากแค่เห็นภาพเราก็เจ็บแล้วนี่เบลอด้วยนะ
ค่ะ
ขอให้น้องหายไวๆนะครับคุณผู้ชมครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ